ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน
วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอำพล อังคภากรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ มอบพันธุ์กล้าไม้ยืนต้น ให้กับอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครนายก และร่วมกันปลูกต้นไม้ ณ กองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดนครนายก ตามโครงการปลูกต้นไม้ปลูกจิตสำนึก สี่แสนต้น เนื่องในวโรกาสวันพ่อแห่งชาติและวันดินโลก
เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เฮ้
ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน